การเดินทางเยือนเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีของผู้นำรัสเซียกำลังได้รับความสนใจจากสหรัฐและบรรดาพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากการเดินทางเยือนเกิดขึ้นท่ามกลางไฟสงครามในยูเครนจนนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการหารือของผู้นำทั้งสองประเทศครับ สื่อรัสเซียได้เผยภาพบรรยากาศในกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือนะครับ ถนนหนทางหลายสายถูกประดับประดาไปด้วยธงชาติของรัสเซีย หลังจากสื่อทางการเกาหลีเหนืออย่างเค
국무위원장 김정은 동지의 초청에 따라
อาร์ ทีรายงานว่าว ลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย
러시아 연방 대통령 울라디미르 블라디미로비치 푸틴 동지가.
จะเดินทางเยือนในวันนี้ และภาพถ่ายดาวเทียมก็แสดงให้เห็นเครื่องบินพาณิชย์ถูกย้ายออกจากสนามบิน และมีการเคลียร์พื้นที่บริเวณจัตุรัสใจกลางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือด้วย ด้านผู้นำรัสเซียได้แวะเยือนนครยาคุตส์ในดินแดนตะวันออกไกลของรัสเซียนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงเปียงยางไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือเป็นเวลา สอง วันของผู้นำรัสเซียมีขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ด้านกลาโหมของทั้งสองประเทศ โดยการหารือจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ท่ามกลางการจับตามองจากนานาชาติถึงการให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธยุทโธปกรณ์แก่รัสเซียที่ต้องใช้อาวุธในการสู้ศึกกับยูเครนด้วยนะครับ และความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเริ่มต้นขึ้นเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้วครับคุณผู้ชม แต่สงครามในยูเครนมันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือครับ
สายสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ สามารถย้อนกลับไปได้ไกลถึงช่วงก่อตั้งเกาหลีเหนือ เนื่องจากสหภาพโซเวียตขึ้นแท่นผู้สนับสนุนรายใหญ่ และทำให้เกาหลีเหนือถึงขั้นเผชิญภาวะอดอยาก หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปูตินพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือ หลังจากสงครามเย็นสิ้นสุดลง นำไปสู่การเดินทางเยือนเกาหลีเหนือครั้งแรกในปี สองพัน หลังจากก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียสมัยแรก ในขณะที่คิมจองอิลพ่อของคิมจองอึนเคยเดินทางเยือนกรุงมอสโกในเดือนสิงหาคมปีถัดมา แต่ผู้นำรุ่นที่สองของเกาหลีเหนือเล่นเกมถ่วงดุลอำนาจระหว่างจีนกับรัสเซีย ก่อนที่จีนจะกระชับอิทธิพลผ่านการค้าและการให้ความช่วยเหลือด้านพลังงาน หลังจากนั้นปูตินและคิมจองอึนพบกันที่เมืองวลาดิวอสต็อกของรัสเซียในช่วงปลายเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งถือเป็นการเดินทางเยือนรัสเซียครั้งแรกของคิมจองอึน หลังจากการประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐเกาหลีเหนือที่เวียดนามล้มไม่เป็นท่า เนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงเงื่อนไขในการปลดอาวุธนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีได้ ความสัมพันธ์ของผู้นำทั้งสองยิ่งแนบแน่น หลังจากรัสเซียเปิดปฏิบัติการรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ บสอง และการปะทุขึ้นของสงครามในยูเครนตลอด สอง ปีที่ผ่านมา กลายเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ตระกูลคิมมีแต้มต่อในการเจรจาต่อรองกับรัสเซีย หลังจากรัสเซียและจีนไฟเขียวมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือบนเวทีนานาชาติ เพื่อขัดขวางการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียและจีนใช้สิทธิวีโต้เพื่อยับยั้งร่างมติสหประชาชาติในการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเพิ่มเติม ขณะที่กระทรวงการรวมชาติเกาหลีใต้พบการแลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ระดับสูงระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ ทำสถิติสูงเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเดินทางเยือนกรุงเปียงยางในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ต่อมาในเดือนกันยายนปีเดียวกัน คิมจองอึนเดินทางเยือนรัสเซียเป็นครั้งที่สองเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นมากขึ้น และการเยี่ยมชมศูนย์อวกาศในดินแดนตะวันออกไกลของรัสเซียถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางการทหาร เนื่องจากในช่วงเวลานั้นรัสเซียต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์จากชาติพันธมิตรเพื่อนำมาใช้ในการทำสงครามในสมรภูมิยูเครนอย่างมาก การส่งอาวุธให้รัสเซียยังเปิดโอกาสให้เกาหลีเหนือทดสอบประสิทธิภาพอาวุธในการรับมือกับระบบป้องกันจากชาติตะวันตกได้อีกด้วย สายสัมพันธ์ของรัสเซียกับเกาหลีเหนือตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ต่างตอบแทนเป็นหลักก็ว่าได้
ประเมินกันว่าผู้นำรัสเซียน่าจะถึงกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับแต่นอกเหนือจากเกาหลีเหนือแล้วผู้นำรัสเซียก็ยังมีกำหนดเดินทางเยือนกรุงฮานอยของเวียดนามเป็นจุดหมายถัดไปเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเวียดนามให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยการเดินสายเยือนเกาหลีเหนือและเวียดนามของปูตินตลอดสัปดาห์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างรัสเซียกับยูเครนในสนามรบครับ ไฟไหม้คลังน้ำมันเมืองอาซอฟแคว้นรอสตอฟทางตอนใต้ของรัสเซียหลังจากตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของฝูงโดรนพิฆาตนะครับรัสเซียได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายสิบนายเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ขณะที่ยูเครนยังไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้านรัสเซียก็ยิงขีปนาวุธโจมตีแคว้นปอตาวาทางตอนกลางของยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน และระบบจ่ายไฟฟ้าเสียหายอย่างหนักครับ ความรุนแรงของปฏิบัติการโจมตีในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายให้อาคารสูงขณะที่ผู้ใช้บริการไฟฟ้าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น รายไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็กำลังทำให้โลกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนหลังจากเลขาธิการใหญ่นาโต้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงบทบาทของจีนในความขัดแย้งครั้งนี้
Publicly, President Xi has tried to create the impression that he is taking a back seat in this conflict to avoid sanctions and keep trade flowing. But the reality is that China is fueling the largest armed conflict in Europe since World War Two. And at the same time, it wants to maintain good relations with the West. Well, Beijing cannot have it both ways. At some point, and unless China changes course, allies need to impose a cost.
中方不是乌克兰危机的制造者和当事方，
ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาตอบโต้ทันควันนะครับเรียกร้องให้เลขาธิการนาโต้
始终致致力于劝和促谈。中方的客观公正立场
หยุดป้ายความผิดให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความขัดแย้ง
和建设性作用得到了国际社会的广泛认可。中方不是乌克兰危机的制造者和当事方，始终致致力于劝和促谈。中方的客观公正立场和建设性作用得到了国际社会的广泛认可。奉劝有关方面停止甩锅推责、挑拨离间，不要拱火浇油、鼓动阵营对抗，切实为政治解决危机做点实事。
Of, I should say, the different parties elected and the different majorities in the
เยนสโตเทนเบิร์กกำลังเดินทาง เยือนกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐเพื่อเตรียมความพร้อมในการ
uh, parliaments, we have always seen that uh, the NATO allies have
จัดประชุมสุดยอดผู้นำนาโต้ในเดือนหน้า
uh, remained committed to the alliance because this in the
นะครับ เลขาธิการใหญ่นาโต้ก็พูดเป็นนัยถึง การเพิ่มจำนวน
President Xi has tried to create the impression that he is taking a back seat in this conflict
อาวุธนิวเคลียร์ในคลังให้มาก ขึ้น ให้เหตุผล ว่านาโต้กำลังเผชิญกับภัย คุกคามจากทั้งรัสเซีย
to avoid sanctions and keep trade flowing.
จีนและเกาหลีเหนือ การเสนอแนวคิด
But the reality is that China is fueling the largest armed conflict in Europe since World War Two.
ป้องปรามภัยคุกคามทางนิวเคลียร์จาก ฝ่ายตรงข้ามก็ เกิดขึ้นท่ามกลาง ความกังวล ถึงการแข่งขันด้านอาวุธ
And at the same time,
ของชาติมหาอำนาจด้วยครับและ
it wants to maintain good relations with the West.
เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้รัสเซียเป็นอย่างมากนะครับ
Well,
Говорит об этой
จะเห็นจากปฏิกิริยาตอบโต้ของโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย
военном ядерном. Он отвечает на чьи-то вопросы.
ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลขาธิการใหญ่นาโต้แล้วก็บอกว่าการพูดแบบนี้มันทำให้ความขัดแย้งทวี
Вопросы, которые подписали
ความรุนแรงมากขึ้น
далеко не все. Где как раз тоже есть. А вот то, что сказал господин Столтенберг, явно не укладывается в контекст той же самой декларации, которая была принята накануне, которую подписали далеко не все. Где как раз тоже, если я не ошибаюсь, говорится о недопустимости такой риторики. Это не что иное, как очередное нагнетание напряженности.
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสต็อกโฮล์มในสวีเดนนะครับที่ระบุว่าความตึงเครียดบีบให้ชาติมหาอำนาจหรือว่าประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เริ่มหันมาพึ่งพาอาวุธนิวเคลียร์กันมากขึ้นก็คือเก้าประเทศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้ครับปัจจุบันเก้าประเทศเนี่ยที่ครอบครองนิวเคลียร์มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในคลังไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ลูกแล้วนะครับแต่จำนวนหัวรบนิวเคลียร์มันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นตลอดอีกหลายปีข้างหน้าฟังแบบนี้น่ากังวลใช่ไหมครับพอมาผนวกรวมกับการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือของปูตินก็ยิ่งสร้างความกังวลมากขึ้น ติดตามเรื่องนี้กับรายงานของคุณธรณินทร์เทพวงศ์ครับ
การพบกันอีกครั้งของวลาดิเมียร์ปูตินและคิมจองอึนสะกดทุกสายตาจากทั่วโลกโดยเฉพาะชาติตะวันตก เมื่อทั้งสองประเทศต่างมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ท่ามกลางข้อสังเกตว่ารัสเซียและเกาหลีเหนือมีข้อแลกเปลี่ยนที่เป็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีอวกาศให้กับเกาหลีเหนือหรือการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับรัสเซียในการโจมตียูเครน การเยือนกรุงเปียงยางของปูตินกำลังถูกจับจ้องว่าจะมีข้อตกลงเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่
Вот это ощущение
ก่อนหน้านี้ปูตินออกมาแสดง
внутренней связи с Родиной, с Отечеством,
ท่าทีเรื่องการใช้อาวุธนิวเคลียร์อยู่บ่อยครั้งนับตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครน
Обращение к лояльной домашней.
และยกประเด็นนี้มาตอบโต้ความเคลื่อนไหวของชาติตะวันตก
Должны люди трехсот человек.
เมื่อเดือนมีนาคมเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียเปิดเผยว่ารัสเซียพร้อมที่จะทำสงครามนิวเคลียร์หากสหรัฐส่งกองกำลังทหารเข้าไปในยูเครน
Волевые
ต้นเดือนมิถุนายนปูตินกล่าวบนเวทีประชุมเศรษฐกิจนานาชาติเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้อาวุธ
Генштаба начала этого года
นิวเคลียร์เพื่อเอาชนะยูเครน
сорок семь, по-моему,
รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในคลังมากที่สุดในโลกกว่า ห้าพันห้าร้อย หัวรบ ขณะที่สหรัฐอยู่ในอันดับสองมี ห้าพัน หัวรบ เพียงแค่สองประเทศถือครองกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของหัวรบนิวเคลียร์ทั่วโลก ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่พร้อมสำหรับใช้งานโดยกองทัพ นอกจากนี้ยังมีการสะสมหัวรบนิวเคลียร์ในจีน ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิสราเอล ปากีสถาน อินเดีย และเกาหลีเหนือ ซึ่งมีข้อสังเกตว่าตัวเลขดังกล่าวอาจยังไม่ใช่จำนวนที่แท้จริง หลังสิ้นสุดสงครามเย็น มีความพยายามในการลดปริมาณอาวุธนิวเคลียร์ในคลัง ตามสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งมีอัตราการลดลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่สหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันพบว่าในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา อัตราการลดอาวุธนิวเคลียร์นั้นช้าลง กลับกัน จีน อินเดีย เกาหลีเหนือ ปากีสถาน สหราชอาณาจักร รวมถึงรัสเซีย มีแนวโน้มที่จะเพิ่มอาวุธนิวเคลียร์ในคลังมากขึ้นด้วย สอดคล้องกับรายงานของคณะกรรมการรณรงค์เพื่อยกเลิกอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศหรือ ไอแคน ระบุว่าในปีที่แล้ว เก้า ประเทศที่สะสมอาวุธนิวเคลียร์ ทุ่มงบประมาณในด้านนี้เพิ่มขึ้นกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่าเกือบ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามจุดหก ล้านล้านบาท สหรัฐ จีน และรัสเซียอยู่ใน สาม อันดับแรก โดยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมามีอัตราการใช้งบประมาณเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปากีสถานที่มีอัตราเพิ่มขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ด้านความมั่นคง รวมถึงสงครามความขัดแย้งระหว่างประเทศ เช่นสงครามรัสเซียยูเครน และอิสราเอลฮามาส เป็นปัจจัยกระตุ้นให้ชาติมหาอำนาจเสริมกำลังด้านกลาโหมมากขึ้น และกำลังสวนทางกับแถลงการร่วม ห้า ประเทศ ที่ประกาศหลีกเลี่ยงการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้เกิดการเฝ้าระวังและมีความตึงเครียดด้านอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง ซึ่งวิลเฟรดวาน ผู้อำนวยการโครงการอาวุธทำลายล้างสูง สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มกล่าวว่า ไม่เคยเห็นอาวุธนิวเคลียร์มีบทบาทสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขนาดนี้มาก่อน นับตั้งแต่สงครามเย็น ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน